มือถือของคุณยังติดฟิล์มกระจกแบบเดิมอยู่หรือ ทุกคนน่าจะรู้ดี ฟิล์มกระจกแตกง่าย โดยเฉพาะบริเวณขอบของฟิล์มกระจก มาลองดูฟิล์มเซรามิก 5 ชั้นของเราดูไหม ซึ่งผลิตจากเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด โครงสร้าง 5 ชั้นของฟิล์มกันรอย ผลิตจากวัตถุดิบ PMMA และ PTE วัตถุดิบนำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้ ฟิล์มเซรามิกของเราทนแรงกระแทกได้มากกว่าฟิล์มกระจก 20 เท่า และป้องกันรอยนิ้วมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ทิ้งรอย ไม่ว่าเหงื่อ และของเหลวอื่นๆ จะตกค้าง ก็สามารถทำความสะอาดได้ โดยใช้มือหรือผ้าสะอาดเช็ดเบาๆ ได้เลย ฟิล์มเซรามิกของเรายังมีคุณสมบัติอีกอย่างก็คือ กันคนรอบข้างแอบมอง แอบส่องหน้าจอของเราได้อย่างดี ฟิล์มเซรามิกของเรามั่นใจในคุณภาพ รับประกันสินค้าให้ 3 เดือน ภายใน 3 เดือน หากมีการร้าว หรือการแตกทางเราจะเคลมให้ทุกกรณี ฟิล์มเซรามิก 5 ชั้น ของแท้ของดีต้อง CC Shop เท่านั้น